กวงเส็ง By ดีโน่
สวัสดีครับผมอยู่กับผมเช่นเคยโน่กวงเส็งนะวันนี้ผมจะมาถ่ายบรรยากาศการไปส่งรถนะครับผมก็คือเจ้าคันนี้นะครับ Mitsubishi Triton อ่า คันนี้นะพอดีลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเองที่เต็นท์นะครับผมเลยมีบริการส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยครับวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะรอชมได้เลยครับในคลิปนี้ไปกันเลยครับผมไปไปกันเลยครับผม อ่ะอันนี้เป็นบรรยากาศการรับรถนะครับผมวันนี้ผมมาส่งรถถึงที่เลยนะฮะ อ่าเดี๋ยว จะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวรอชมลูกค้ากันเดี๋ยวรอความรู้สึกของลูกค้า เอาละครับวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์กับลูกค้าที่รับรถวันนี้กันนะครับผมอ่ะควรความรู้สึกเป็นไงบ้างครับสวัสดีครับผม
ดีใจค่ะ
<laughs> ไม่ต้องตื่นเต้นพี่รีแลกซ์สบายสบาย
เอ๊ะ
รถเป็นไงพี่รถเป็นไงสวยไหม
รถสวยดีครับ
อ่า
เร็วดี ไม่ไม่ช้า ติดต่อง่าย
อ่า
คุยง่ายครับ เป็นเป็นกันเอง
<laughs> โอเคครับผมและนี่ก็เป็นความรู้สึกของพี่เจ้าของรถนะครับสำหรับการส่งมอบรถวันนี้ฮะผมคงต้องลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่นะฮะอาทิตย์หน้านะครับยังไงสวัสดีสวัสดีครับผม